สโมสรสุขภาพดีวันพุธนี้ มาพบกับสาระและประโยชน์ เพื่อสุขอนามัยที่แข็งแรงของวัยเพลินทุกท่านค่ะ โดยเฉพาะรุ่นใหญ่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเบื่ออาหารค่ะ เรามีเคล็ดลับทั้งเมนูสุขภาพ และการออกกำลังกายมาฝากกัน
จากนั้นพอหายใจออกกลับมามองตรงแล้วค่อยๆกดคางของเราลงหาหน้าอกช้าๆยังคงยืดกระดูกคอให้ยาวอยู่นะครับอันนี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อบริเวณคอด้านหลังครับ
เชฟคะวันนี้เราทำอะไรกันดีคะ
วันนี้ก็จะมีนะครับเป็นยำขึ้นช่ายนะครับ
ยำขึ้นช่าย
แล้วลองชิมดูนะครับ
ค่ะ
รสชาติก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ชิม
ชิมกุ้งแห้งหรือชิมขึ้นช่าย
ชิมตัวน้ำก่อนนะครับตอน
<laughs> ติดตามเรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้ ในรายการสโมสรสุขภาพดี ทางช่องเพลินทีวี ที่หมายเลขสิบ ที่นี่ที่เดียวนะคะ